ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้เมื่อวานขายผ้ามือสองนะคะ วันนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ เป็นงานใหม่ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ลายขอศิลามณีค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ พอไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ค่ะ หรือจะซื้อให้คุณยายคุณย่าคุณแม่ของเราก็ได้ค่ะ เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ได้ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญในวันเกษียณของครูบาอาจารย์ก็ได้ค่ะ ราคานี้นะคะ พอหยิบพอจับค่ะ ลายขอศิรามณีค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี้ก็ลายนางงามค่ะ ลายนางสนมค่ะ คุณแม่ก็บอกว่าขอช่องทางน้ำไหลไอลายช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่ค่ะ แต่เขาเรียกว่าลายนางสนมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ บ้านของคุณแม่อยู่ใกล้ทางอยู่นะคะ ติดถนนริมทางค่ะ ค่ะ มีเสียงรบกวนบ่อยนะคะ เวลาคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะ ค่ะรหัส 19 ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ 1,500 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เนียน
ค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ลายนางงามค่ะ ราคาอยู่ที่
อี
1,500 บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลเขาก็เรียกนะคะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ
เนียน อ๋อ
ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยงามมากค่ะ อยากราบรื่นไหลลื่นชีวิตมันไม่เลอะราบรื่นไหลลื่นค่ะ เอาผ้าช่องทางน้ำไหลไปใส่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยนะคะ เป็นริ้วเป็นริ้วสวยค่ะ 1,500 บาทค่ะสามตะกอทอมือค่ะ นิ่มหนาแน่นค่ะ เนื้อผ้าดีนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยค่ะ รหัส 18 นะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะรหัส17นะคะสีเขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะเขียวกลางค่ะเขาเรียกว่าเขียวตองยอดตองค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะลายเล็กๆค่ะลาย ท่านจะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะเป็นลายเล็กๆนะคะ ค่ะสีเขียวค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวนะคะลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะผืนใหญ่มากค่ะ
ให้เราไปดูกัน
ถุงไอ้ใส่ก็มีได้นั่น
ว่าจะไปใส่เลย
พวกถุงตัวนั้นใส่มีได้ข้างหลังเขาเหน็บไว้นี่
ฮะ
ถุงข้างหลังเขาเหน็บไว้เขาจะใส่ได้นั่น
เนี่ยนะ
บ่แม่นถุงธรรมดานั่น
เนี่ย
นี่
เออเนี่ยเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเอาตัวนั้นไปเลยนะ
ค่ะเป็นลายประตูวังนะคะเรียกว่าลาย
ตัวนั้นเอาไปเลย
ของอะไรบ่ของตัวถิ่นเลย
ประตูวังค่ะ 1,500 บาทพื้นผ้าเป็นสีน้ำเงินค่ะรหัส16 นะคะ
จะไว้ยังไง
1,500 บาทค่ะ
แล้วจะไปเอาขยะมาไปเผาไว้ถึงแล้วหมู่บ้าน
ค่ะงานนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะผืนนี้นะคะ
ก็เป็นผ้าเหม็น
มันจะแกมกันมาค่ะเพราะว่ามันเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ
น้ำมันไปซักง่ายไปฟ้อง อันนี้เอาไว้จะไปใส่
1,500 บาทค่ะลายประตูวังนะคะผืนผ้าเป็น
ฮะ
เอาไปเลยใส่ไปเลยมันมีหลายอยู่ในข้างหลัง
สีน้ำเงินนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ
มันบ่อยากหรอก ของเขา ที่ไปเผาไว้ถึง
1,500 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะลายประตูวังค่ะเป็น สี เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ พวกนี้ก็เป็นงานไหมจุนทางพุ่งทางยืนนะคะเส้นพุ่งคือไหมบ้านค่ะไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อย 100% ค่ะกุหลาบพันปีค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเรียกว่าลายกุหลาบพันปีนะคะสีเขียวยอดตองค่ะเขียวเหนียวซับค่ะ สามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลายกุหลาบพันปีนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสีกรมนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะลาย ค่ะลายกระทงค่ะ รหัส14ขออภัยนะคะ แอดมินติดให้มันกลับค่ะกลับหน้าค่ะ ค่ะผ้าพวกนี้คุณแม่ไม่ได้เลือกนะคะเป็นเขาจัดมาเลยค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,500 บาทค่ะสีกรมนะคะลายกระทงค่ะเป็นลายกระทงนะคะสวยงามมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะคุณแม่ไม่ได้เลือกผ้านะคะ ค่ะคุณแม่จะ เขาโทรบอกค่ะให้ไปเอาผ้าหลุดจำนำค่ะเพราะว่าคุณแม่เอาประจำเขาจะให้แต่คุณแม่นะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะทั้งสุรินทร์เขาจะให้แต่คุณแม่เขาบอกเขาไม่ได้ให้คนอื่นค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่เอากับเขาประจำค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีกรมค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะลายกระทงหลงทางค่ะลายกระทงนะคะ ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ก็ลายเดียวกันค่ะจะเป็นรหัส13กับรหัส14ที่ผ่านไปเป็นลายกระทงนะคะ ค่ะเขาจะจัดมาเลยค่ะเป็นสีสองไอเป็นผืนหนึ่ง เป็นลายเดียวกันค่ะสีเดียวกันก็มีนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะเป็นสีกรมนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ 1,500 บาทค่ะ
ปะตึงบอกเสียงคือปะตึงแท้
ค่ะเป็นลายนี่ค่ะก็เรียกว่าลายนางงามค่ะลายนางสนมนะคะช่องทางน้ำไหลก็เรียกนะคะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะเป็นลายช่องทาง น้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่คุณแม่ก็เรียกนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสี เป็นสีน้ำตาลค่ะเป็นสีน้ำตาลค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นชมพูนะคะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะนี้ก็เป็นผืนผ้าเป็นสีครามนะคะฟ้าครามค่ะลายเขาเรียกว่าลายนาคีค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนผ้าสามตะกอทอมือค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้าครามค่ะคุณยายมาไม่โทรบอกคุณยายก่อน คุณยายจะได้รอจะไม่ได้ขึ้นคลิป ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะเป็นลายนาคีนะคะเป็นสีฟ้าครามค่ะ ค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะมาตรฐานนั่งรอแป๊บนึง
จ้า
ค่ะ
ไม่เป็นไรยายนั่งรอ
ต้องลงคลิปก่อนถึงจะคุยกันได้ ค่ะเป็นลายนาคีค่ะสีฟ้าครามค่ะ 1,500 บาทนะคะสามตะกอทอมือนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนเป็นเส้นยืนนะคะไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหม 100% เหมือนกันค่ะ 1,500 บาทค่ะโทรทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะนี้ก็เป็นผ้าสามตะกอเหมือนกันนะคะคุณแม่ไม่ได้เลือกผ้านะคะเพราะว่าทางร้านเขาจัดให้เลยค่ะมันเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะเดี๋ยวก็รหัส9ค่ะเป็นลายขอนะคะ มีขอขั้นค่ะสำหรับฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะค่ะเหมาะสมมากค่ะฝากคุณยายคุณย่าของเรา 1,500 บาทนะคะค่ะผ้าสามตะกอค่ะคุณแม่ถ่ายคลิป อยู่หน้าบ้านค่ะมีลมโชยมาค่ะตอนเย็นๆนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะรหัส9ค่ะโทรทักคุณแม่ได้นะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะดูภาพรวมนะคะ ค่ะถ้าดูภาพนิ่งก็ เป็น add ไลน์นะคะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรค่ะให้ add ไลน์ค่ะ ค่ะ add ไลน์กับคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่จะเพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะท่านทักมามันตรงปกกันไหมโอเคกันไหมค่ะ เพราะว่าเราอยากให้เห็นกันทั้งสองฝ่ายค่ะเพราะว่า บางทีคนไอ รุ่นปู่รุ่นย่าของเราโทรมาก็มีแต่บอกว่าส่งภาพนิ่งให้ดูด้วยส่งภาพให้ดูด้วยค่ะ ไอหมายเลขโทรศัพท์คุยกันได้ค่ะแต่ว่ามันส่งภาพให้ดูไม่ได้ค่ะเราต้อง add ไลน์ค่ะ ทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานเราทำให้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะลมโชยมากค่ะลมแรงมากค่ะ ค่ะอากาศเย็นตอนเย็นค่ะลม แดดร่มลมตกค่ะคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะความยาว2 เมตรค่ะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะ มาตรฐานของผืนผ้าค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ เพราะว่ามาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะดูตามภาพนะคะ เพราะว่าคุณแม่ยกให้ดูค่ะ ค่ะตัวนี้เป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะราคา 1,500 บาทค่ะหมี่ขอขั้นนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหน้านางปูมค่ะ ไม่ได้ กรรไกรหนีบออกค่ะ นี่ก็ลายเก่าลายโบราณค่ะ เป็นลายดอกแก้วลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะเขาเรียกหน้านางปูมค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนนะคะ 1,500 บาทค่ะ สวยนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็ บริวารช้างน้อยค่ะ ค่ะสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ก็คือมีช้างค่ะ ช้าง เชิงล่างเชิงบนค่ะ มีบริวารช้างน้อยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นหน้านางปูมค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำราคานี้จะไม่ได้นะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ราคานี้ถึงได้ค่ะ เพราะว่าผ้าหลุดจำนำนี้คุณแม่ไม่ได้เลือกนะคะ ไม่ได้เลือกผ้าค่ะ เขาจะส่งให้คุณแม่เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะสวยค่ะ เป็นหน้านางปูมค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ สวยนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ไปอยู่บนลายดอก
งาม
อันนี้ลายประตูวังนะคะ ผืนผ้าเป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าใสนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะเขาเรียกว่าลายประตูวังค่ะ ผืนผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะ มองหาสีฟ้าใสออกงานวันแม่นะคะ ค่ะช่วงนี้อีกไม่กี่เดือนก็วันแม่ข้างหน้าค่ะ เราเตรียมหาไว้นะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ราคา 1,500 บาทนะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำนะคะ จะไม่ได้ราคานี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะบางท่านก็ถามว่าหลุดจำนำแบบไหนคะหลุดจำนำก็เหมือน เราเอา สร้อยแหวนเงินทองไปจำนำที่ร้านนั่นแหละ แต่ทางสุรินทร์ของเราจำนำผ้าได้นะคะ ผ้าไหมจำนำได้ค่ะ มันเป็น สืบทอดถึงบรรพบุรุษลูกหลานของเราได้ค่ะ เป็น มรดกตกทอดได้ค่ะผ้าไหมนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ เป็นลายเต่างับค่ะ รหัส5ค่ะ ลายเต่างับนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ เป็นลายเต่างับนะคะ ค่ะผ้าถ้าอยากให้นิ่มค่ะ คุณแม่จะบอกเคล็ดลับนะคะ แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ เอาไว้ประมาณ5นาที10นาทีก็เอามาตากในร่มแล้วก็รีดค่ะ ผ้าจะนิ่มมากค่ะ โอ้ยบ่ได้ให้ไปนวดให้ลูกชายก่อนเนาะคุณมันย่างบ่ได้ ป้าว่าสินวดว่าสิโทรหาเจ้าพอดีแต่ไปซื้อตู้เย็นขอเวลานอกแป๊บเดียวค่ะ อยากนวดจุดว่า
อืม
ไปซื้อตู้เย็นกลับมาบางหนึ่งมาจากซื้อผ้าไหมก็ไปซื้อตู้เย็น ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายเต่างับค่ะ มันนอนอยู่ข้างบนเสียบกตอก เสียตำรวจตอก
อืม
มันกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้อยู่ 2-3 วันแล้วอยากให้ว่าจะให้นวดให้อยู่
คนพิการมันนวด
บอไม่ได้พิการ
คอย
โอ้นวดไม่ได้
มันนวดได้อยู่แต่ยานมันบ่ดี
ค่ะนี่ก็สวยค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะสวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะสีนี้เขาเรียกว่าสีกะปินะคะ สวยค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคานี้มีอยู่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะราคานี้ค่ะส่วนมากราคานี้จะไม่มีนะคะผ้าค่ะอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ราคาย่อมเยาค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นสีกะปินะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะชีวิตไม่ราบรื่นอยากให้ไหลลื่นคือใส่ผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะมันจะราบรื่นไหลลื่นค่ะสวยมากค่ะลายต้นสนนะคะ ค่ะเป็นสีกะปิค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะโทรทักคุณแม่นะคะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ นี่ก็ลายประตูวังนะคะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ
งาม
รหัส3นะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะคุณแม่พูดผิดขออภัยมากๆค่ะ 1,500 บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะลายประตูวังค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะค่ะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะสวยค่ะสีนี้ใส่กับเสื้อสีไหนก็เข้ากันได้นะคะ ค่ะเม็ดมะขามเข้มค่ะลายประตูวังค่ะรหัส3ค่ะ ค่ะสามตะกอทอมือค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,500 บาทค่ะ ผืนนี้ เชิงสไลด์ค่ะเชิงสไลด์เชิงล่างเชิงบนก็เป็นเชิงสไลด์นะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเขาเรียกว่าเชิงสไลด์ค่ะ ค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็สวยนะคะผืนผ้าเป็นสีแดงค่ะ ค่ะแดงแดงเลือดนกค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ
ผืนนี้งาม
ค่ะที่นั่งดูคุณแม่อยู่มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเชิงสไลด์นะคะ สวยค่ะ เชิงสไลด์ค่ะ เชิงล่างเชิงบนค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า บางทีก็ภาพไม่คมชัด ภาพไม่ถูกอกถูกใจลูกค้าก็คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็รหัสหนึ่งค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ ลายเก่าลายโบราณของเรานะคะ ลายดอกแก้วค่ะ 1,500 บาทค่ะ คุณแม่คุณยายที่นั่งดูอยู่นะคะ โทรทักได้ค่ะ ค่ะ 1,500 บาท ผ้าสามตะกอค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะบานเฮ้าเอินสีเม็ดบะขามจ้า ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ผ้านิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ เป็นลายดอกแก้วค่ะ เสียงหัว ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ